สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIO JOEY นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับ Hidden Hangout ร้านลับกับจุงดัง EP ที่ 5 นะครับ ก็ แต่ตอนปัจจุบันนี้เขาไป 10 11 แล้วว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะทุกคน อยากจะงงไม่ได้อะไรหรอก ก็คือเดี๋ยวเรียงตามไปอย่างนี้แล้วกันเนาะ5แล้วเดี๋ยวจะ 6 7 ไปแล้วใช่ไหม5แล้วก็ 8ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับ EP 5 เนาะเขาบอกว่า เป็นการตี้ปีใหม่เนาะ แล้วก็เขาจะชวนพี่ๆทีมงานนะครับมาร่วมฉลองปีใหม่แบบจอยๆกันนะครับ แต่ที่สำคัญคืองานนี้มีคนเลี้ยว ซึ่ง เราเดาก่อนเลย เราเดาได้เลยว่าใครแต่ยังไม่บอก ทุกคนต้องคิดเหมือนกันแหละว่าใครจะเลี้ยวใช่ไหมทุกคนนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์ <coughs> Hidden Hangout นะครับร้านลับกับจุงดังเนาะทุกคนก็สามารถเข้าไป รับชมกันได้นะครับ ทางช่อง YouTube ของ GMMTV Official นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูกันก็เหมือนเดิมครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูHidden Hangout ร้านลับกับจุงดัง EP ที่ 5 กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
โอ้โห
บวันนี้อยู่กับ Hidden Hangout
Hidden Hangout ร้านลับ
เออ ต้องขนาดนี้เลย
วันนี้เรามีโอกาสพิเศษนะครับเพราะว่าวันนี้เราใกล้ปีใหม่แล้ว
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นพวกผมเลยคุยกันว่าเฮ้ยเรากินมากันสองคนตั้งนานเฮ้ย
จริง
แต่เราไม่เคยพาทีมงานไปกินด้วยเลย ซึ่งวันนี้เรายกมาหลายทีมด้วยกันนะครับ
เย่
แต่ทุกคนถือซองแดงนะ
ทุกคนไหนๆก็มีซองแดงในมือแล้วเปิดดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรข้างใน โอ้ยแอบเห็นอะไรสักอย่างสไตลิสต์แอบยัดเข้ามาอ๋อ
<laughs> เอามีด้วยมีด้วย <laughs> จุงมีเปล่า
เฮ้ย สไตลิสต์ก็ยัดเข้ามาเหมือนกัน
ไหนอยู่ไหนโอ้โหอยู่ในนี้
โอ้
เปิดเลยครับผมทุกคนเปิดเลยฮะ
อุ้ย
เฮ้ยวันนี้เป็นจิ๊กซอว์
มาขอโทษนะ
มามา
วาโซ่เหรอ
ใช่ใช่ อันนี้ Spanish เลยนะ นี่เขาพาแบบกินอาหารอินเตอร์ feel สเปนแต่เป็นบาร์อีกแล้ว แสดงว่าต้องมีแบบเครื่องดื่มอะไรให้ทุกคน
อืม
พร้อมกันหรือยังครับ Are you guys ready?
มา
<laughs>
ไป
ไป let's go.
แล้วคือถ้าเลียวยกแผงนี้ใครจะพาใครกลับบ้านอ่ะ โอ้ย congratulation
ไหนรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหน แต่พุ่มไม้เต็มไปหมดเลย หรือว่า
แต่ยังไม่มืดเลยนะ
เอ้ยคุณ อันนี้คือใช่เลยใช่เลย ไป เราเข้าร้านกันเถอะยืนตรงนี้จะเผาแล้ว
ไปดีกว่า
<laughs> Spanish
Hello man, what's up?
Hi.
What's up? What's up?
Yeah.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Welcome, welcome.
Welcome.
Welcome to the Vaso Spanish Tapas Bar.
Yeah.
Did I pronounce it correct? Spanish.
Vaso in Spain is a glass.
Oh, a glass.
แก้วอ๋อก็หมายถึง
Ah.
It's all glass outside.
แก้ว
Oh, all glass. Can you tell me like a little bit about the concept of Vaso?
Okay, the concept is very, very, very.
Wow. Wow.
<laughs>
Amazing. Mm-hmm.
อ่าอ่า
Amazing.
Later, later, later.
เก๋อ่ะเก๋
Okay, later, later.
อ่ะ
The concept is similar in Spain, no? It's open kitchen, open bar,
Ah.
people have fun, and everyone together.
Ah.
You in Spain, you go to the bar, you drinking, eating, and talk to the different customers, different people.
Oh.
Make friend, friendly.
So like the vibe and the mood will be different from like day and night, right?
Yes,
Like completely two different.
completely different. Morning is more relaxing, people come to food, to have fun.
Ah.
Nighttime is super fun.
Ah.
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคือแบบมันเป็นแบบครัวเปิดแล้วก็เป็นบาร์เปิดแล้วก็ทุกคน ก็สามารถคุยกับแบบลูกค้าได้อะไรเงี้ยสมมติว่านั่งกินอะไรเงี้ยต่างคนก็จะต่างคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
Thank you. ใช่เขาบอกว่าแบบช่วงกลางวันร้านกับตอนกลางคืนอ่ะจะ completely different เลย
คนละมูด
ระหว่างแบบตอนแบบเช้าเช้ากลางวันเนี่ยจะแบบ
โอ้ยน่ากิน
ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนกลางคืนก็คือเขาบอกว่าจะมันมาก
แต่เชฟคนเมื่อกี้น่าจะอยู่กลางคืนปะ
Cheers!
Yeah.
Cheers, chef. Chef, wanna drink with us?
Hey, mosqueado, mosqueado.
อ๋อ
หมดแก้วหมดแก้ว
อ๋อ
But
เก๋อ่ะ
โอเค
right.
อ๋อ Oh, this is like uni toast.
น่ากินน่าน่ากิน
อ๋อก็คือ toast
ยูนิโทส
uni โอเค let's try it. โอเค
Let's try that.
มา
ขออนุญาตพี่ๆทุกคนนะครับ
ชนกัน ขออนุญาตนะครับ
อ่า <laughs> อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ด้วยส่วนตัวอาจจะชอบอูนิอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือแบบเรียกว่าแบบไม่เอะเลย เออกินแล้วแบบอยากกินอีกคำแล้ว
คือมันเป็นอูนิที่ไม่แพ้แบบร้านอาหารญี่ปุ่นเลยถึงแม้ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
Spanish แต่จะบอกว่ามันแบบกลมกล่อมอร่อยมาก
ใช่ครับผม
ไม่คาว
ไม่คาวเลย
ถ้าขาวก็จะเป็นบัวเนาะ ถ้าขาวก็จะเป็นบัวเนาะ
เออ
อ๋ออันนั้นมูมูแล้ว This is like a ham, Parma ham.
This is the number one hub in the world.
Number one ham in the world.
Yes.
Okay, so we do it with a toast.
The best ham ever.
จริง
เออ
Oh, very good. The best ham.
อันนี้
I know.
Yeah.
Our truffle toast.
ชอบเชฟอ่ะ ทัฟเฟิล
That's the same brioche with the truffle cream and the fresh truffle on the top and truffle with honey. To make a little bit intense flavor. Enjoy.
Winter truffle arrived today.
It's like a signature here.
It's fresh truffle. It's one of the signature.
เขาบอกว่าคนน่ะหลายคนอันนี้คือ signature เขาแบบหลายคนบินมาจากหลายประเทศเพื่ออันนี้ เพื่อกินชิ้นนี้เลย
จัดเต็มมาก
มา
คือ ไหนๆทุกคนก็มีแล้วคนละอัน
พร้อมกันนะพร้อมกันพร้อมกัน
เรามาพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
<laughs> เออเออยังไงยังไงยังไง
โอ้ it's the best. Wow, is there honey inside?
Yes, honey, truffle, fresh truffle is the new one is coming from Italy.
Yeah.
อ๋อ from Italy ก็คือทรัฟเฟิลจากอิตาลีเลย
Oh my god.
แล้วใส่น้ำผึ้งด้วย
โห
ว้าว
ว้าว
โอ โอ้ทรัฟเฟิลเป็นก้อนเลย
Amazing. เอ้ย
I love you.
โอ้
เออ
ว้าว I love you.
Yeah, I love you.
เออ
You know, in Thailand we do this. I love you. Oh my god.
ว้าว
คืออยากจะบอกว่าข้างในขนมปังอ่ะมันจะมีแบบน้ำผึ้งเสร็จแล้วก็มีครีมส่วนตรงข้างบนก็เป็นทรัฟเฟิลที่แบบโอ้โหมันเป็นทรัฟ คือมันละมุนไปหมดเลยอ่ะมันแบบ
เออ
มันไม่ เอะอ่ะ
honey toast truffle แล้วตัวครีมมันจะแบบมันช่วยแบบช่วยชูรสชาติของทรัฟเฟิลมาด้วย ใช่ โอเค โอเค
ว้าว เอาจริงว่าเสน่ห์ของร้านนี้มันง่ายมากเลยนะ
อ๋อโอเค
มันคือตัวเชฟกับร้านแบบ atmosphere แบบทั้งหมดโดยรวมอ่ะ
ตัวเชฟใช่จริง
มันมีความแบบพาเราไปแบบประเทศของเขาจริงๆ แบบพาไปสเปนจริงๆ ทั้งแบบเครื่องดื่มเอยอาหารเอยที่แบบโอ้โห
ๆเครื่องดื่มนั้นมีแอลปะ
จะบอกว่ารสชาติไม่ธรรมดาเลย
ที่เขาดึงเครื่องดื่ม
ใช่
เมื่อกี้แบบเขาเพิ่งเอา
ทำไมเสียงจุงมันเริ่มแปลกๆอ่ะ
กุ้งตัวใหญ่
ตอนแรกนึกว่ามียังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ
ๆ
เออมันสดมาก
มันสดมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
เป็นยังไงยังไงดังๆ
มาคาเรน่า เออดีอ่ะ หัว สนุกอ่ะ
Very good performance, but may I ask you something? What is this for? When we did this and you guys came and danced, what the yo?
Macarena style.
Oh.
You can read here. That's the Macarena, Spanish, in make friends Spanish way.
Make friends the Spanish way.
Every night I have around 20 Macarenas a night.
Oh, also like this 20 times?
Yes.
Every night.
Oh, he's going crazy.
เขาบอกว่ากิ่งเนี้ยมันคือการ make friend ของประเทศของเขา ซึ่งสิ่งเนี้ยที่เราเห็นเมื่อกี้ที่แบบเราเต้นกันเนี่ย คือเขาทำวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 20 รอบตอน
อ่ะสั่นอีกเดี๋ยวมาเต้นอีก
มาจากไหนไม่รู้อยู่ๆสั่นกระดิ่งมาจอยกันหมดเลยเอ้ยจริงๆ ระหว่างที่เราเต้นอ่ะมี 2 เมนูมา ก็คืออันนี้
อันนี้เป็นเนื้อ
แล้วก็อันนี้ calamari
Calamari เป็นแบบ
Is this beef?
This is dry aged beef. Okay, it's our ham and cooking and made here.
อ๋อ
From Spain and dry aged here. You need to try.
อ๋อเป็นแฮมเนื้อ
Super special. Flavor is strong.
Super special.
Yeah.
เขาบอกว่ามันแบบรสชาติมันจะเข้มข้นมาก เราลองตาม
ไหนลองไหนลอง
พอกินเข้าไปแล้วมันจะมีความ strong อะของเนื้อ แต่ก็ยังมีความละมุน
แต่กลิ่นก็โอเคนะ แบบกลิ่นคือเขาเป็น dry age แต่กลิ่นมันก็แบบ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้รู้สึกแบบเออคาว
That's one of the most typical from Spain, the Spanish croquettes.
Oh.
They are bechamel balls made with the Joselito ham. The same ham, the best ham of the world that we get
ดูรายการนี้ที่อะไร นะ
We make the croquettes.
นั่งคือน้ำลาย
Croquettes.
Croquettes, yeah.
Croquettes and ham.
And ham inside. Be careful, they are a little bit hot.
อ๋อก็คือเป็น best ham of the world เลยเขาก็บอก
คืออยากกินใครอยากชอบกินแฮมควรที่จะไป
เป็นแบบ Spanish dish.
คือแฮมดูดีมากเลยอ่ะทุกเมนูเลย
Also, everything is from Spain, like imported.
Import.
Oh.
75% is import.
Oh. Import มา75
This is a Spanish omelette. Potato, onion, chorizo.
เมื่อกี้จะเป็น rib แล้วก็เขาเหมือนจะแบบทำการทำงานเนี่ย2วัน
ในเครื่องนี้
ใช่ในเครื่องนี้เลย 2 วัน แล้วก็จะมี mashed potato ข้างล่าง แล้วเขาจะแบบใส่พวกแบบเป็นซอสแบบซอสของสเปนอ่ะ ใช่ แล้วอันนี้ก็คือ
วากิว
Spanish omelette.
พูดได้เลยว่าเป็นออมเล็ตที่อร่อยมาก
ใช่แบบ one of the best อะ
มันมีความแน่นและมีความนุ่มอยากจะบอกว่าจานนี้ไม่ธรรมดานะ คือเขาเสิร์ฟบนกระดูก เนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยเห็นไหมตักขึ้นมาเนี่ยก็คือแบบเป็นชิ้น
Very good.
เอาอีกแล้ว
It feels like melting in my mouth and like no need for additional sauce.
Good.
Yeah, it's very good.
จุงจุง
It's the top, one of the top sellers here.
จุงหยุด ก่อนหยุดก่อน
โอ้เป็นขายดีขายดีของที่นี่เลย
แต่จะบอกว่าอันเนี้ย
อ่ะยังไงยังไง
ทั้งซอส
เออ
ทั้งเนื้อ มันพอดิบพอดีไปหมดเลย
เออ
บอกเลยแบบมันเป็นเมนูที่แบบ
ชอบคนตัดด้วยนะเออเอามาแล้ว
ไม่สั่งเขาอย่างนี้เลย
เตรียมแล้ว โอ้ยอะไร
โอ้มันเนื้อมันแบบ
นุ่มมาก
เนื้อมันเด้งมาก
ดูนี่โหทุกคนดูมันลอกมาดูมันลอกมาเห็นไหมโอ้โห
มันแบบนี้
มันเนื้อสวรรค์ชัดๆอร่อยจนมึนอะอร่อยจนแบบปวดหัว
เรามาลองชิมโฟกรากัน
ไม่ใช่ผักบุ้งหรอก
ตั้งมานานแล้วพระเอกของเรามา
น้องอะไร
โฟกรากัน
โฟกราคือมันเป็น combination ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนนะแต่จริงๆเคย
น้องดังน้องดังแพ้ล็อบสเตอร์แน่เลยอะหน้าแดง
แบบ ใส่แบบพวก corn บนแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยแบบ
กับโฟกรา
เจอโฟกราอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นไหนที่รักไหนที่รัก
อีกคนหนึ่งเรียกที่รักอีกคนหนึ่งก็แบบว่าไม่แบบขัดขืนอะไรเลยนะ
พวกเธอต้องอิจฉาฉัน คือโฟกรามันหวานมากอ่ะเออโฟกรามันมีความหวานแล้วมันเข้ากับป๊อปคอร์นกับขนมปัง
เล่นใหญ่
บอกเลยว่ามัน
It's so good. It's so good that you cried.
คือช่วงนี้ทำงานหนักมากเหนื่อยมาก แต่ไม่เคยแบบพอได้แบบมากินอาหารอร่อยๆได้แบบอยู่กับทุกคนแล้วแบบมัน
ใช่ไหม
สภาพแวดล้อมมันแบบเนี้ยมันแบบดีใจมากเลยอ่ะแล้วแบบโอ้
คนที่เลี้ยวเนี่ย
เดี๋ยวร้องเยอะเดี๋ยวร้องตาม
เอาจริงไหมไม่เคยกินอะไรแล้วน้ำตาไหลแบบเนี้ยมันอร่อยมาก แล้วแบบบรรยากาศร้านโดยรวมแล้วแบบคนเอยอะไรเอยแล้วแบบมันไวท์ร้านมันแบบทำให้คนมีความสุขอะจริงๆนะ
อ่ะยังไงยังไงมันเป็นเชฟเท่มากเลยเนาะ
ตอนนี้เราก็หอมปากหอมคอกินอาหารเสร็จเรียบร้อย
<laughs> อ่า
กินแบบของหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ในโอกาสปีใหม่ของเรานะครับคริสต์มาสของเราเราก็อยากจะอวยพรให้กับทุกคนนะครับผมแต่เราจะอวยพรปกติไม่ได้เพราะว่าเราจะอวยพรกันทีละคำไป
เออเออ อีกคนหนึ่งบอกว่าเริ่มนิ่งอีกคนเริ่มนิ่ง
เริ่มจากหัวโต๊ะเลย
ขอ
เธอ มี
เงิน เยอะ
เดี๋ยว
สุด ใจ และมี
ความรัก
ที่ สด
<laughs>
สดมากเลยว่ะ มัน นะ จ้า บัว
หล่อน
เอ่ย
ปีใหม่ปีนี้นะครับผมขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆเงินเยอะๆแล้วแบบการงานแบบรุ่งเรืองไม่มีติดไม่มีขัดนะครับผมขอให้หวังอะไรขอให้ได้อย่างนั้นเลยครับ
พี่ดังนี่มันก้าวใจจริงๆเลยนะ ส่วนอีกคนหนึ่งคือ น้องน้อยไปเลยนะ
ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ เฮงๆ นะครับผม สาธุ 99 ไปเลยจ้า
จ้า
Bro Chef,
คุณเอล
thank you for today.
Thank you so much for
We really had a good time.
yeah.
I don't know if you can tell, but we really
<laughs> เอาเอาเอา
เอาแล้ว มาเลยกู ไม่รอดไม่รอด ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับผม Hidden Hangout
Hidden Hangout ร้านลับกับจุงดัง
เออ อยากเห็นหลังจากนี้จังเลยอ่ะ <laughs> เออน่าสนุกอ่ะ เอาเอาเอา
Hidden Hangout เลย
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Hidden Hangout ร้านลับกับจุงดัง EP5 สนุกมาก <laughs> สนุกมาก โอ้โห เป็น อีกหนึ่งร้านที่แบบว่า น่าสนใจเลยทีเดียวทุกคนด้วยสไตล์ด้วย นั่นแหละ วัฒนธรรมองค์กรของเขาเนาะมันน่าสนุกอะทุกคน น่าจะไปและดูอาหารที่เขานำมา present แต่ละอย่างเนาะก็แบบ น่ากินทั้งนั้นเลยอะทั้งที่อันเนี้ยไม่มี present เครื่องดื่มเลยนะแต่ <laughs> ผู้ร่วมรายการ guest host เอ่ยอะไรเอ่ยเนาะก็ เลี้ยวกันหมด <laughs> แต่สนุกอ่ะสนุกแล้วก็ ด้วย ความที่นะ ความที่แบบ โดยธรรมชาติแล้วของจุงดังเนาะเขาก็จะแบบว่า เป็นอีกแบบนึงแต่จุงเนี่ยนั่นดูตั้งแต่ EP 1แล้วคือแบบว่า เวลามีอะไรแบบ อร่อยหรือถูกใจหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะแบบว่า เล่นใหญ่ก่อนละเริ่มบิวแล้วเราชอบคนตัดมากเลยนะทีมที่ตัดต่อนะคือเขาใส่เอฟเฟกต์ใส่ sound ให้มันดูแบบให้มันดูรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะนึกออกใช่ป่ะ มันดูอ่ะแล้วก็ใดๆคือเวลาเขาจะกินอะไรนะเขาก็ไม่ลืมที่จะแบบดูแลกันเนาะมีโป้งมีป้อนมี อะไรนะเขาเรียก love shot หรอที่แบบว่าไขว้อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง EP นี้น่าจะหนักหน่วงอยู่นะทุกคนเพราะว่าดูแล้วดูจากเชฟดูจากอะไรแล้วเขาก็ entertain แบบว่า ไม่อั้นเลยเนาะ <laughs> ดูสภาพจากหลัง ตรง end credit แล้วก็ นะ มันคือน้ำแห่งมิตรภาพทุกคน <laughs> แต่สนุกอ่ะ EP นี้ชอบนะครับแล้วก็ น่าไปด้วยนะครับก็ สำหรับใครที่สนใจร้านนี้ก็ไปติดตามได้เนาะชื่ออะไรนะ Vaso Spanish Tapas Bar ใช่ไหมนะครับก็เป็นร้านแบบร้านสเปนเนาะก็แบบมีอาหารสเปนพวกใครที่ชอบพวกแฮม Parma ham อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแนะนำอ่ะ ก็ไปลองกันได้นะครับ ก็ ดูทีไรแล้วก็หิวแล้วก็อยากไปทุกทีแต่สุดท้ายเราก็อิ่มอกอิ่มใจกับ โมเมนต์จุงดังไปก่อนนะครับทุกคนก็สำหรับ Hidden Hangout นะครับร้านลับกับจุงดังนะครับเขาก็จะอัปเดตตอนใหม่นะครับทุกๆวันอังคารเว้นอังคารเนาะก็สามารถไปติดตามดูกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของGMMTV Official นะครับก็แล้วเดี๋ยวก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ